สวัสดีชาว League of Legends Thailand ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมมัมมี่ลาวนะครับ วันนี้ก็มา เล่น Leesin เป็น นัก นักเมา นักมวย นักอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นของประเทศ ออกแนวจีนๆนิดนึงนะฮะ เป็นพวกเซี่ยวหลินยี่อะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ อ่า ก็ เล่น ระดับเป็นความชำนาญนะฮะ ก็ถือว่าเล่นยากเล็กเล็กน้อย อ่า skill ของเขาเนี่ยจะเป็น skill ที่ดีนะฮะ skill ไล่ฆ่าได้ support เพื่อนได้นะ อ่า ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากฮะ อ่า ผมก็เล่นตัวนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ อ่า ก็มาดูดีกว่า skill passive เนี่ย skill passive หลังจากที่ Leesin ใช้ skill การโจมตีปกติครั้งต่อไปสองครั้ง ความเร็วของการโจมตีของเขาจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟู Energy สิบห้า หน่วยนะฮะ อ่า skill แรกนะฮะ ก็เป็น skill ปล่อยคลื่น silent ถุยไม่ใช่นะฮะ ผมก็ขี้โม้ไปนะฮะ มันก็เป็น skill เอ่อ ปล่อยคลื่นไปนะฮะ เมื่อถ้าเรา ถ้าสมมุติเรากดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ จะทำให้เรากระโดดไปเตะตัวนั้นนะฮะ อย่างนี้นะ ปั้งนะฮะ ระยะของ skill ก็ถือว่าไกลพอสมควรเลยนะฮะ แล้วก็ skill ที่สองนะฮะ skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็น โล่ป้องกันนะฮะ สามารถใช้ support เพื่อนได้อย่างดีเลยทีเดียว มันก็จะ support เพื่อนได้นะฮะ เช่นสร้างโล่ให้เพื่อนนะฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ใช้หนีได้นะฮะ แล้วก็กดซ้ำอีกทีนะฮะ เวลาถ้าเราโดนอะไรเนี่ย เราก็จะ อ่า เป็นการดูดเลือดนะฮะ อ่า อะไรดีเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะ อ่าแล้วเราก็ตายกันไปพอดีนะฮะ ถ้าเราชอบบุอะไรบูบูลุยๆอะไรประมาณนี้นะฮะมันฮิวพอดีเราก็เลยต้องไล่ฆ่านะ แล้วก็มาดู skill ที่สามกันดีกว่า เอ้ย skill ที่สอง อ๋อบอกไปแล้ว skill ที่สามนะฮะ skill ที่สามนะฮะมันจะทำให้เรากระทุบทุบพื้นนะฮะ คนที่โดนนะฮะก็จะเอ่อโดนหนึ่ง damage นะฮะและถ้าเรากดซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะจะทำให้ศัตรูนะฮะเดินช้าลงนะฮะตัวที่โดนนะฮะถ้าตัวที่โดนเนี่ยจะเป็นลูกลูกตานะฮะเออเราสามารถมองเห็นได้นะ เออใช่แล้วก็สมมติว่าอากาลินะฮะอากาลิตลอดนะฮะ อากาลินะฮะ wind walk อยู่ในหลุมนะฮะ เราก็จะทำการใช้ skill สามนะครับตึมมันก็จะมองเห็นเราก็จะมองเห็นนะฮะ เราก็จะเราก็จะเสียอ่า อ่ามันก็จะมองเห็นแล้วก็ slow ไปด้วยนะฮะอ่า skill ulti นะฮะ Dragon Rage นะฮะ ก็จะ หมุนตัวเตะอย่างรุนแรงนะฮะ ผมก็ไม่รู้ มันแรงแค่ไหนฮะก็ใช้แล้วก็มันก็แรงอยู่พอสมควรเลยนะฮะ อ่า combo นะฮะ combo combo นี่ ก็รอจะว่าเตะเข้าไปเตะเข้าไปนะฮะ อ่าเราก็หนีออกมานะฮะถ้าเราไม่หนีนะฮะเราก็วิ่งไล่เลยทีเดียว นี่นี่เห็นไหมลูกตาแล้วเราก็ slow อีกทีนึงนะฮะ อ่า อ่าแล้วก็ ตายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ก็ เน้นเลือดนะฮะตัวนี้จะเน้นเลือดนะฮะแล้วก็ไล่ฆ่านะฮะ อ่าก็ไม่มีอะไรนะฮะสำหรับตัวนี้มันก็เล่นง่ายเลือกเล่นยากมันแล้วแต่คนเล่นนะฮะ ถ้าคุณคิดว่ามันง่ายมันก็ง่ายเองนะฮะ อะไรประมาณนี้ เนี่ย ของเป็นของอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะอันนี้จะเป็นของออกกันแล้วก็ลุยได้ออกกันแล้วก็ลุยนะฮะ น่ะ แล้วก็ จะมี แอบ damage หน่อยๆตัวนี้เป็นตัวตีนะฮะ อ่าเราก็ไล่บวกไล่คิวมันได้เหมือนกันนะฮะ อ่าอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็หมดใช้ย่อยนะเนี่ย แต่ว่าต้องอึดนิดนึงนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่ฆ่าคนเดียวยากนะฮะ อ่าถ้าไม่แรงจริงเนี่ยเล่น เจอคู่ต่อสู้เนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะ อ่าแล้วก็มาดู spell นะฮะ spell ผมแนะนำ Ghost กับทหารเหนื่อยหรือไม่ก็ Ghost กับมือไฟหรือไม่ก็ Ghost กับอะไรก็ได้นะฮะหรือแฟดเลยก็ได้นะฮะแล้ว item ที่ติดที่ที่ต้องออกจริงนะฮะก็คงจะเป็นตะเกียงแก้วนะฮะ ไม่ใช่ เหนือในตะเกียงแก้วอะไรประมาณนั้นถุยไม่ใช่อะไรประมาณนี้ ผมก็พูดไปเล่นๆนะฮะไม่มีอะไรหรอก ตะเกียงนะฮะก็สามารถเอาปักวาดนะฮะ วาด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  W R A D วาด ก็จะทำให้ เราสามารถใช้ skill สองหนีได้นะฮะเราก็ปักข้างล่างนะฮะสมมุติเรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็ปักวาดตรงนี้นะฮะ อ่าแล้วเราก็ใช้ skill สองนะฮะกระโดดใส่นะฮะอ่ามันก็จะเป็นการหนีข้ามขั้นนะฮะเป็นการช่วยเหลือในการหนีได้ดีเหมือนกันนะฮะถ้าเขาไม่มีแฟลชเขาไล่ฆ่าเราไม่ได้นะฮะ อะไรประมาณนั้น อ่าก็ไม่มีอะไรละ rune ก็ rune เลือด rune tank item ก็บอกไปหมด mastery ก็เลือดก็ไม่น่าถามละ อ่า ก็ได้เวลานะฮะ ก็คงจะตายนะฮะอะไรประมาณนี้ ก็ถึงเวลานะฮะที่เราจะต้องตายอะไร อ่าก่อนตายนะฮะเราก็ฆ่านะฮะแล้วเราก็รอดเลยทีเดียว เพราะตัวนั้นเป็นตัวแรง เป็นตัวแท้งนะฮะแท้งที่เกรียนๆนะฮะ และก็ ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะก็กลับมาเจอกับผมได้ไหมนะฮะ อ่า สำหรับวันนี้นะฮะก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ